สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่มีริ้วมีรอย ผิวไม่เต่งไม่ตึง ผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวลอกเป็นขุยนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นนมผงนะคะ นมผงนมรสจืดที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะ ใครมียี่ห้อไหนก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ ใครไม่มีใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด หรือแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งเด็กได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะ ในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นครีมนีเวียนะคะ ในส่วนของครีมนีเวียก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้ครีมนีเวียอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะ หรือถ้าใครแพ้น้ำมะนาวก็ใส่เป็นน้ำมะเขือเทศได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะ ทุกคนกะเอา 1 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเนื้อครีมที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ใครที่ผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวเนียนนุ่มด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะทำออกมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนแปรงไม่เหมาะนะคะ นอกจากหลังช้อนกับมือเท่านั้นนะคะ ทุกคน ถ้าเราจะใช้ช้อนนะคะ ทุกคน หรือจะใช้มือให้เราทาไปเราจะให้เราใช้มือนวดนวดแบบนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาเป็นทั้งครีมนีเวียทั้งเจลวัสลีนนะคะ ใช้แปรงไม่ได้นะคะ ทุกคน ใครที่ผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นเนี่ยนะคะ บอกเลยสูตรนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เรานวดเราเกลี่ยแบบนี้นะผิวเนี่ยบอกเลยว่าชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะพอกให้เขาขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นครีมนีเวียเขาจะค่อยๆ ซึมเข้าผิวของเรานะคะเขาจะไม่ขาววอกแบบนี้นะคะ ทุกคนให้เราพอกทิ้งไว้แบบนี้ 20-30 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ